สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับ Pajero Sport 2.4 GT Premium ปี 2019 รถสีเทานะครับ 7 ที่นั่งที่ฟังก์ชันมาให้แบบคุ้มๆหน้าตาก็สวยงามใหม่ทันสมัยตัวนี้เป็นตัวหน้าของ Xpander นะครับผมสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ด้านหน้าไฟเฟยมาให้ครบเลยกระจังหน้าสีสวยนะครับรอยสะเก็ดมีอะไรน้อยมากๆแทบจะไม่เห็นเลยนะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีกล้องตัวนี้มีให้ครบ 360 องศานะจ๊ะแล้วก็ด้านข้างของเขาล้อ two-tone นะโดดเด่นเลย เวลาจะวิ่งหรือจะจอดก็แล้วแต่นะครับ ก็เสริมสง่าราศีนะครับ เสริมให้แบบในเรื่องของแบบตัวรถดูได้ทั้งความสปอร์ตแล้วก็ความหรูนะครับ ด้านข้างของเขาก็นี่ครับจัดโครเมียมมาให้ตั้งแต่ในตัวของกระจกนะครับมือเปิดแล้วก็ตัวของบันไดสแตนเลสตัวนี้มาสวยดูดีแบบนี้เดี๋ยวผมพาไปชมขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นตัวของปาเจโร่ไม่กักออปชั่นนะครับป่ะเดี๋ยวผมพาไปชมว่ามีด้านในมีอะไรบ้างนะครับป่ะมาพอเข้ามาด้านในนะครับเห็นไหมอารมณ์ความสปอร์ตก็พุ่งเข้าหาตัวผู้ขับขี่เลยนะครับแล้วก็บรรยากาศด้านในดูสปอร์ตมากๆแม้แต่นั่งด้านหลังก็เช่นเดียวกันเลยนะครับภายหน้านะครับตัวของคอนโซลหน้าก็สวยสะอาดนะครับหน้าจอเป็นแบบดิจิตอลแบบเต็มตัวเลยคุณผู้ชม แสดงผลได้สวยงามงดงามมากนะครับแล้วก็ดูง่ายด้วยนะครับแล้วก็พวงมาลัยตัวนี้เป็นหนังนะครับ multifunction มาให้ครบนะครับ Paddle Shift นี่เด่นๆของเขาอยู่ในระยะที่แบบใช้งานได้ง่ายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ปุ่มต่างๆนะครับเดิมๆนะไม่มีลอกไม่มีเลือนเลยนี่สวยมากคุณผู้ชม ก็ส่วนของตรงกลางนะครับในตัวของหน้าจอก็เป็นตัว built-in ด้านในไปเป็นระบบแบบสัมผัสนะราบเรียบไม่มียื่น ไม่มีมาเกะกะหรือแบบบดบังในเรื่องของแบบสายตาเลยนะครับหน้าจอสวยงามนะแล้วก็แอร์ตัวนี้ออโต้นะครับจัดไปให้เลยแล้วก็ในส่วนของกรองอากาศนะครับตัวนี้มีกรองอากาศของ Nano E System มาให้ด้วยนะครับนะเป็นรถครอบครัวทั้งทีเนาะเรื่องของสุขภาพเรื่องของความสะอาดตัวนี้ก็ต้องมาก่อนนะครับด้านหน้ามาให้ครบเลยปุ่มชาร์จต่างๆนะครับตัว HDMI หรือแม้กระทั่งตัวของ USB นะครับแล้วก็ดีไซน์นะครับในตัวของที่ครอบเกียร์เขาตัวนี้หัวเกียร์สภาพสวยแล้วก็นี่เห็นไหมพวกลวดลายสีเงินต่างๆ มีให้ครบเบรกมือไฟฟ้านะจ๊ะนี่เบรกโฮมีให้นะครับหมูสะดวกสบายแบบนี้นะครับจัดมาให้หนักๆปาเจโร่ผมบอกแล้วว่าคุ้มค่านะครับส่วนของด้านหลังนะครับผมแอร์ก็จะอยู่ด้านซ้ายขวานี่ตรงนี้นะนะครับผมก็ถือว่าให้ความเย็นนะแบบเป่าเข้าหน้าเลยนะครับเบาะสวยสภาพสวยสภาพดีรับประกันเบาะตัวนี้ 1 ปีด้วยนะครับแล้วก็รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้อีก 2 ปีคุณผู้ชมมาทดลองขับมาเลยดีกว่า เดี๋ยวผมพาไปชมราคานะครับผมรับรองว่าคุณตัดสินใจได้ทันทีเลยครับเป็นยังไงบ้างครับกับภายในสวยๆ แล้วก็ฟังก์ชันที่จัดมาให้ครบๆแบบนี้นะ เดินทางทั้งที 7 ที่นั่งได้ปีใหม่ๆนะครับผมกับราคาเพียงแค่ 839,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลองทักกันมาได้เลยนะครอบครัวไหนที่กำลังตามหารถใช้งานสักคันอยู่นะครับมีลูกเพิ่มหรือมีเจ้าตัวน้อยเพิ่มขึ้นมาเฮ้ย ได้เวลาออก 7 ที่นั่งกันแล้วล่ะ มาทักกันมานะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0837777747 และ 0837777757 รถครอบครัวดีๆ แบบนี้อยากให้ได้ไปใช้กันนะครับ ผมวันนี้แม็กโตออโต้คาร์ลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ